นี่นะฮะของใหม่ ของเดิม สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะผมว่าจะ มาเปลี่ยนตัวสเตอร์หลังนะครับ รู้สึกว่ามันอั้นๆนะฮะเหมือนพี่ที่เขาคอมเมนต์มานะครับ ให้เปลี่ยนเป็น36ฟัน ผมก็เลยสั่งซื้อมาเป็นตัว36ฟันนะครับ ตัวนี้นะฮะลดจากของเดิม ของเดิมน่าจะเป็น44ฟันนะครับ ปลายมันเลยอั้นนะฮะ อันนี้ผมก็เลยจะต้องเปลี่ยนสเตอร์หลังเป็น36ฟันนะครับ เรามาดูกันฮะว่าเปลี่ยนแล้ว รถจะวิ่งเป็นยังไงปลายไหลหรือไม่แล้วต้นเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเปลี่ยนกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ ของเดิมก็จะใหญ่กว่านะครับ ก็เดี๋ยว เราจะเอาของใหม่มาใส่เลยนะครับ นี่นะฮะของใหม่ ของเดิม อันนี้ผมก็ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะเอามาใส่จักรยานเลยนะครับ ติดตั้งจักรยานเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองเทสกันว่า มันได้ความเร็วเพิ่มขึ้นแค่ไหนนะครับ ต้นเป็นยังไงปลายเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เราได้เปลี่ยน เป็นสเตอร์เล็กเรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับ ว่าหลังจากเปลี่ยนเป็นสเตอร์เล็กแล้วนะครับ วิ่งเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนสเตอร์แล้ววิ่งเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ แป๊บนะครับ วิ่งได้52 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าจะบอกว่าวิ่งดีขึ้นนะผมว่านะ วิ่งแบบไม่เหนื่อยอะฮะ ก็คือโอเคอะครับ เดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะฮะ ก็คือมันวิ่งแบบ ลื่นอะวิ่งดีอะผมว่ามันวิ่งดีกว่าเดิมนะ ตัวสเตอร์ตัวนี้นะครับ นี่ ทดสอบเรียบร้อยนะครับนี่ ตามที่พี่เขาแนะนำนะครับ ผมก็ไปหามาเปลี่ยนเรียบร้อยละวิ่งดีขึ้นนะครับ สรุปแล้ว ประมาณอยู่ที่52 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งแบบไม่เหนื่อย ออกตัวดีวิ่งดีเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ คำแนะนำนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ นี่ก็เป็นคาบูตัว FR80 นะครับ ก็โอเควิ่งดีนะครับ สรุปแล้วขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ